น้ำตาลในโยเกิร์ตเราควรทานเท่าไหร่ เอาจริงๆนะคะ ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าน้ำตาลที่เราควรจะได้รับต่อวันเนาะ ถ้าโดยเฉลี่ยนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กรัมต่อวัน ซึ่งเวลาที่เราจะเลือกทานอะไรก็แล้วแต่มินอยากให้สาวๆทุกๆคนนะคะ พยายามฝึกพลิกดูฉลากนิดนึงเนาะว่าใน product นั้นนะคะ ที่เรากำลังจะเลือกทานเนี่ยมีส่วนผสมของอะไรบ้าง แล้วมีส่วนผสมของน้ำตาลเนี่ยกี่กรัม ไม่ใช่จะเลือกแค่ว่าอุ๊ยมันเป็น low fat นะ โอเคฉันหยิบมากินเลย ไม่ค่ะ เราต้องดูปริมาณน้ำตาลด้วย เดี๋ยวมินจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ว่าโยเกิร์ตที่มินทานบ่อยที่สุดแล้วเป็นโยเกิร์ตที่น้ำตาลน้อยๆเนี่ยมียี่ห้ออะไรบ้างเผื่อบางคนยังไม่รู้ อย่าลืมนะคะ กด save คลิปนี้ไว้ทำตามด้วยไปกันค่ะ โยลินดา เมจิ Original The Cheese Baron Duchy Bio โยเกิร์ตที่มินพูดไปเพื่อนๆชอบรสไหนกันบ้างคะ คอมเมนต์กันมานะ